สวัสดีครับพบกับผมต้นปาล์มนะครับจากฟาร์มเห็ดกลางกรุงนะครับ ทางช่อง ดร.เห็ด Channel นั่นเองนี่นะครับ เราก็จะมาส่งก้อนเห็ด ที่จังหวัดระยองครับอำเภอปลวกแดงครับไปกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับก็ถึงเขตจังหวัดระยองแล้วนะครับ ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ อีกประมาณ 30 กิโลก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเราจะหลงหรือเปล่าครับลูกค้าออกมารับครับผม ลูกค้าเห็ดของเรากำลังขับรถนำเราอยู่ครับผมกลัวเราหลงครับก็เลยมารับครับผม ตอนนี้ก็เดินทางลำบากมากครับผมขรุขระมากถึงโรงเห็ดของเขาแล้วครับ นะครับผมโรงเห็ดของลูกค้านะครับผมซึ่งปัญหาของโรงเห็ดนี้ก็คือสังกะสีครับผมหลังคา มันจะร้อนมากครับก้อนเห็ดบนรถมาไว้ตรงนี้ครับผมผู้พักก้อนก่อนเข้าโรงเรือนครับ
ก้อนครับจับคนละก้อนนะ
ผู้ช่วยเลี้ยงก้อนเห็ดชื่ออะไรครับผม
ดันครับ
ชื่ออะไรครับอีกคนนึง
หาเดี๋ยวเลย
เรามีผู้ช่วยนะครับชื่อซันกับชื่อไผ่นะครับ
ไม่ ครับจับเลยจับเลย
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในโรงเห็ดแล้วนะครับ อากาศในโรงเห็ดก็เย็นน่าจะเก็บความชื้นได้ดีครับ พื้นนะครับเป็นทรายหยาบนะครับผมตรง หินตรงนี้หินนะฮะเราก็เลี้ยงก้อนเห็ดได้สะดวกสบายครับผมเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของโรงเห็ดนะครับ
ก็ ดูแล้วที่ตลาดมีความต้องการของตลาดเยอะขายง่าย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอนาคตที่ดีได้ ตอนแรกก็ไม่มีความรู้มากมายอะค่ะ ก็เลยไปอบรมที่ฟาร์มเห็ดกลางกรุง จากเดิมที่เคยทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ก็เลยหันกลับมาทำอีกรอบหนึ่งก็จะทำเป็นอาชีพหลักเลยอะค่ะ
ก็ยังกลับบ้านไม่ได้ครับผม ปัญหาก็คือรถติดหล่มครับผม ต้องรอให้กู้ภัย มาช่วยครับผม
เดี๋ยวบ้างเหรอ
รถมันติดล้อหน้าเหรอป๋าติดหล่มล้อหน้าเหรอหาคนมาช่วยตั้งเยอะเลย โคลนก็เยอะมากเลยครับ มันจะครึ่งล้อแล้วนะโคลนมันดึงดูดล้อรถไปนะจนครึ่งล้อแล้วเนี่ย
ต้องดันไหม
ยังไงก็ต้องขอตัวไปช่วยเขาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นจากหล่มแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณ 5 ชั่วโมงครับผม ตอนนี้ก็เหนื่อยมากครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม